ไม่ก็รู้
นู่นนะ
อะไรล่ะเมื่อกี้เนี่ย
เอ้
อู้ ผู้ใดมาเบ้อ ได้บ้านใดมาขายเห็ดพี่น้องมาเมือง
โอ้หลุดเลย หัวหลุดเหรอ
ได้บ้านใดมาขายเห็ดปวกมึงก็ดูว่าเมืองมันก็ดูบู๊
เล็บแม่เปื่อยไว้ไว้พุ่น
เห็ดปวกตาบ อืมได้บ้านใดมาขายเห็ด ได้บ้านนี้เห็ดปวกตาบเท่าพี่น้อง เห็ดปวกตาบเท่า
โอ้ยไปแล้วเธอมาจากกู
เออหูอยู่หมูมึงหน่วยนี่เว้ย
อืม
บางหน่อยนี่
อืมปะหน่อยแมงจ่อ
มันก็จังสั่นอยู่แล้ว
แม่มันกินเบิดนี่รถ
อืม
มันออกหน่อยแม่เลยกิน
อื
มัน
มนี่ล่ะ
มันกำลัง
แต่ว่าบ่ใหญ่ซ้ำมันตาท้องดีได้เมื่อวานเนาะ
กำลัง
เออ
อู้แต่ว่ามุมหัวได้เนาะ
เริ่มกำลังเริ่ม
<laughs> บานกันละ
อันนี้
บานครับมันถือฝนนั่นแล้ว
อันนี้อยู่เฮียนเนี่ย
อันนี้เห็นเฮียนก็ออกอีกแสดงว่าสิออกอีก
เลอะ หวยออกหลายแล้ว
เริ่มเลยเหยียบมือมือหือเขาไป
คือเก่าเนาะ มื้ออื่นมื้อฮื้อมื้อฮื้อจังไป
กลุ่มมดแดงนี่ออกแล้ว
มันฝากไปสองมือซะก่อน
กลุ่มกลุ่มมดแดงออกแล้ว
แม่น
ออกแล้ว
โอ้กูบ่แรงบ่โอ้ยไปมื้อนี้ก่อนโอ้ยไปมื้อนี้ไปมื้อนี้
คันยุคันอยู่เฮียนออกนี่อยู่หันออกแล้ว
แม่นบ่เว้ยมาฝนตกเมื่อวานนี่
โอ้ยเมื่อวานใดเมื่อก่อนพุ่น
โอ้ยมันยังแห้ง บ่ฝนตกอยู่พุ่นแหม
เอาแต่อยู่นี่ก็ออกนี่ขนาดว่าแห้ง
เออก็คือฝน
จังใด
พ่อบ้านเอามาให้เพิ่นว่า
เดียวเดียวตัวตี
ซุ้มดอกน้อยๆก็ได้มาเนาะเยอะแล้ว
อะไรโอ้ ดอกใหญ่คัก
ลูกเจ้าก็มาตายได้เงี้ยคุณ
โอ้ยจังซี่ล่ะหมาตัวนี้
ลูกพ่อใหญ่อัน
ลูกพ่อใหญ่พระใส
อันเฮาเบ่เกินกูจะให้หมาก็ตายทำในควร
เอาไปหน่อยมาเอาหน่อยเถอะฮะ ก็บ่เอากระตามาเก็บใส่เราเต็มอยู่นั่น
โอ้ มันกินบ่ทันนี่มันกินไปนะ
ปูนซ้อนเนาะได้จังซี่จัก
หน้ายาว
ยายปิกยังบ่ทันได้นั่นเด้พี่น้องเอ้ย เอาเอาเห็ดมาอ่างซิเด้อ พอบ้านเพิ่นเอามา มาให้ พอบ้านเพิ่นไปเก็บมาละเพิ่นไปไต่เด้นี่ เพิ่นไปไต่เด้พี่น้อง มันเฒ่า เห็ดไข่ก็ได้ เอาเห็ดไข่ยายปิกยังบ่ทันได้ลวกไว้อยู่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปลวกเห็ดก่อนพอดีละล้างพวกนี้ลง เดี๋ยวล้างก่อนเดี๋ยวจะขูดขาก่อนจ้าขูดขาแล้วก็ล้าง บรรยากาศน้ำเช้าพี่น้องจ้า นี่ละยายปิกไอ้ ตัดอันนี้ละนี่ ตัดต้นบ่ได้เอาลงคลิปดอกพี่น้อง ตัดคำคำ ตัดไอ้ใบมะยมแล้วก็เอา ให้มาให้มาเป็นคุ้มดินแบบนี้ล่ะ ดอกกระเจียวกับหูซางบาน
นี่เสียนี่ก่อน
<laughs> ยังละวะโอปลาอืม
อ่า ลืม
ไว้หั่นละ ปลาพวกนั้นยังบ่ทันได้เฮ็ดเดี๋ยวสิเฮ็ดมื้อนี้ล่ะพอดีล่ะ อืมจะดอกงามๆอยู่ใส่อยู่ดอกกุมะแดงบ่เนี่ยพ่อ คลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้หักซ้ำ <laughs> เข่าไหล <laughs> อืมเฮ็ดไข่ไหมพี่น้อง อืม โอ้พี่น้องล่ะ <laughs> ดอกนี่เออแค่นี้กันนะคะ ล้างเห็ดก่อนนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้กันด้วยพี่น้องจ๋าทำคลิปด้วยความ เออเฮ็ดคลิปด้วยหยังก็เพิ่นเอิ้นใช้ความสุขใช้ความสุขนำทางเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าทำคลิปด้วยความสุขเด้อเฮงๆปังๆทุกบ้านนะคะ เดี๋ยวล้างเห็ดก่อนพี่น้องจ๋าขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ